เอ่ยชื่อถึงพระมหาชนกนะคะ หลายคนคงคุ้นเคยกับบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ มาวันนี้ค่ะจะนำพระราชนิพนธ์นี้มาสร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันให้คนไทยได้ชมกันอีกครั้งนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงน่าสนใจขนาดไหน ตอนนี้เราอยู่กับทีมผู้สร้างแล้วก็นักพากย์แล้วนะคะ ขอต้อนรับคุณศิริศักดิ์คชพัชรินทร์ค่ะ ท่านเป็นผู้ควบคุมการผลิตค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านถัดไปนะคะ เป็นหนึ่งในทีมผู้กำกับภาพยนตร์และบริหารโครงการคุณเกรียงไกรสุพรสหัสรังสีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถัดไปนะคะเป็นสาวสวยทีเดียวค่ะ น้องออมณมนพงษ์วิไลค่ะ ผู้ให้เสียงค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พงษ์วิไลนามสกุลคุ้นๆนะคะเป็นอะไรกับอาสุชาวคะ
ใช่ค่ะ เป็นลูกสาวค่ะ
เป็นลูกสาวสวยขนาดนี้เลยนะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ จะให้คุณเกรียงไกรเล่าถึงที่มาที่ไปของการนำพระราชนิพนธ์เรื่องนี้มาสร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันสักนิดหนึ่งค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็จริงๆแล้วเริ่มจากกระทรวง ICT ในนามของสำนักงานเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ
ค่ะ
แล้วก็ได้ร่วมกับสมาคมผู้ประกอบการแอนิเมชันและคอมพิวเตอร์กราฟิกไทย
ค่ะ
เรามีความประสงค์อยากจะ นำเอาบทพระราชนิพนธ์
ที่เป็นพระราชนิพนธ์ที่เราอ่านเป็นเล่มๆนะคะค่ะ
ของ พระบาท ใช่ครับเพราะว่าพระราชนิพนธ์ฉบับนี้เนี่ยทำมาเมื่อ 18 ปีที่แล้ว เราได้เอาต้นฉบับนั้นเนี่ยแล้วก็ขอพระราชานุญาต
ค่ะ
จนออกมาใช้เทคโนโลยีใหม่ที่ตอนนี้เนี่ยเป็นที่นิยมกันก็คือ
ค่ะ
3D Animation แล้วจัดสร้างเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันพระมหาชนกเพื่อให้เข้าถึงประชาชนได้ง่ายขึ้น
อ๋อ ค่ะ โอ้โหที่มานี่ก็น่าสนใจแล้วนะคะ
ใช่ครับตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยต้องถอยกลับหลังกลับไป
ค่ะ
4 ปีที่ผ่านมาครับ
4 ปีค่ะ
แล้วก็เป็นความตั้งใจของคนในอุตสาหกรรมที่อยากจะรวมตัวกันเพื่อทำผลงานสักชิ้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ในนามของประเทศไทย
ผู้กำกับทั้งหมดมีกี่คนคะ
มี3ท่านครับก็จะมีผมมี
ค่ะ
คุณปอมแล้วก็มีอาจารย์นบครับ
ค่ะ
อย่างเรื่องนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด15สตูดิโอที่ร่วมกันทำนะครับแล้วใน
โอ้โห
total เนี่ยนับกันใน end credit แล้วนะครับเฉพาะทีมงานผลิตอย่างเดียวเนี่ย250 กว่าชีวิต
ค่ะมาที่น้องออมบ้างน้องออมเป็นหนึ่งในทีมผู้พากย์ใช่ไหมคะรับบทเป็นอะไรคะเสียงคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นพระศิวลีเทวี
อ๋อคือ
เป็นนางเอกครับ
เป็นนางเอกของเรื่องเลยนะแหมแล้วหน้าตาก็ได้จริงๆออกหน้าจอได้เลยนะ
ใช่ครับ
นี้
คือจริงๆแล้วตอนแรกคือพี่ปอมบอกว่าออมมาลองไหมแบบว่า
ค่ะ
มันจะเป็นยังไงบอกโอเคออมอยากลองเพราะเป็นพระมหาชนกด้วยเป็นงานที่ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยคือเราก็อยากทำมากอยู่แล้วพี่ปอมบอกมีนิดหน่อยแค่นิดหน่อยได้พอไปถึงเราโหเยอะมากเราก็ยากมากเพราะว่า
ค่ะ
มีฉากที่แบบพระบิดาสิ้นพระชนม์มีอะไรเงี้ยทุกอย่างคือเราต้องแบบร้องไห้ต้องอะไรเงี้ยคือเหมือนแสดงละครซึ่งเราไม่เคยทำมาก่อน
พระบิดา ลูกไม่ รู้จะอยู่ได้เช่นไร หากไม่มีพระบิดา
ส่วนใหญ่ครับในการเวลาเราทำงานแอนิเมชันกลุ่มแรกที่เราจะคุ้นเคยที่สุดคือแปลนักพากย์การ์ตูนโดยตรงมาแต่ถ้าต้องการในทำในการ์ตูนที่ค่อนข้างเป็นแบบเรียกว่า
อืมค่ะ
high-end กับการ์ตูนใหญ่ๆหน่อยเขามักใช้ดาราพากย์ครับ
ค่ะ อ๋อ
เสียงมันจะออกมาในเชิงเป็นหนังใหญ่มากกว่า
ค่ะนอกจากน้องออมแล้วยังมีอีกหลายท่านนะคะมีคุณนกสินใจคุณอรรถพรธีมากร
ครับ
นกฉัตรชัย
นะคะช่วย ต้อง
นกจัด
เก่งพานิช
ชัดชัยด้วยคุณอุ๋ยนนทรีด้วยและที่สำคัญคุณพ่อเข้ามาพากย์ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เป็นพระมหาชนกเป็นองค์ปู่
คะ เอาเป็นองค์ปู่ดูมีอาวุโสหน่อยแล้วการทำงานยังไงคะยากง่ายยังไงบ้างเรา
เป็นองค์ปู่ครับ ใช่
ยากมากค่ะเพราะว่าคือจริงๆแล้วคือถ้าเกิดว่าเป็นการ์ตูนปกติเนี่ยคือเราจะพากย์โดยการที่เราเห็นภาพทั้งหมดแล้วแล้วเรามาพากย์แต่ว่าคือการทำแอนิเมชันมันเป็นเหมือนกันที่เราให้เสียงอะค่ะ
เล่าให้ฟัง ค่ะ อ่า ค่ะ
คือเป็นเสียงและเป็นอารมณ์ของเราทั้งหมดจากบทจากกระดาษ
เพราะว่าแอนิเมชันเนี่ย มันจะไม่เหมือนหนังแอนิเมชันเนี่ยเวลาเริ่มพร้อมๆกันหลายๆส่วน
อ่า
เรื่องพอเรื่องเสร็จได้สคริปต์มาเสร็จอันดับแรกก็ต้องเอาดารามาพากย์
อืม ค่ะ อ๋ออืม
แล้วเราทำแอนิเมชันตามดารา
คุณเกรียงไกรคะจุดเด่นสำหรับภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยเราเน้นไปที่ไหนบ้างคะ
ครับก็อันดับแรกเนี่ยเราก็พยายามที่จะปรับปรุงนะครับเรียกว่าปรับปรุงนะครับให้
ค่ะ อืมอืม
ทันยุคทันสมัยตามพระราชดำรัสนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยพระองค์ท่านทำไมถึงเลือกเรื่องนี้มาถึงเอาศิลปินมาวาดรูปเอามาทำการ์ตูนขาวดำเอามาทำการ์ตูนสีทุกครั้งเนี่ยพระองค์ท่านก็จะบอกว่าเพื่อที่จะให้เข้าสู่ยุคสมัยมาถึงรุ่นนี้เราก็มองเหมือนกัน
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยปรับปรุงให้ทันยุคทันสมัยก็เรื่องของการออกแบบซีนเมืองหรือเรื่องของการดู
อืม ค่ะ ค่ะ
location เนี่ยเราก็ยังมีผู้กำกับฝ่ายศิลป์อีกทำ research กันไปดู
อืม อืม
Google Map ว่าเมืองเนี้ยมิถิลาอยู่ตรงไหน
อ๋อ
การจำปากะอยู่ตรงไหนแต่ว่าเรื่องนี้เป็นบทพระราชนิพนธ์ที่เราดัดแปลงมาเราก็จะเลย mix culture กันภาพรูปลักษณ์เนี่ยครับศิลปะก็ออกมาผสมกันระหว่างไทยอินเดีย
อ่า ค่ะ คุณศิริศักดิ์นะคะการที่จะผ่านแต่ละฉากแต่ละซีนแต่ละช็อตเนี่ยต้องเข้าไปรายงานต้องถวายให้พระองค์ท่านได้ดูหรือว่ามีใครช่วยกันดูช่วยขัดเกลาไหมคะ
ครับ จริงๆต้องบอกว่างานยากมากนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าทุกคนเนี่ยรวมใจกันเป็นหนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเมื่อเราทำงานได้สำเร็จในขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยเรานำเข้าไปที่สำนักราชวังเพื่อให้
อืม ค่ะ อ่า
ท่านใหม่ดิสธรวชิโรไทยเนี่ย
อ๋อตรวจ
นำตรวจแล้วก็นำเรียนพระองค์ท่านให้
ค่ะเป็นยังไงบ้างท่านดูแล้วท่านมีวินิจฉัยยังไงบ้างคะ
วินิจฉัยครับ โอ้อันนี้ก็จากทางที่ท่านใหม่พูดเนี่ยท่านก็ได้ให้ความเห็นแก้ไข
อ่าค่ะ อ่า
ความให้ความเห็นแก้ไขแต่ละครั้งเนี่ยพวกเราดีใจนะครับเพราะถือว่าเป็นการที่พระองค์ท่านเนี่ยให้ความเห็นมา
ค่ะ ได้ดูอย่างจริงๆด้วยแล้วก็ให้
ครับแล้วแก้ไขเนี่ยในรายละเอียดบางรายละเอียดที่พวกเราอาจจะนึกไม่ถึง
ใส่พระทัย โอ้
ถ้าถามว่าความยากง่ายไหมมันเป็นความภูมิใจแล้วก็ความเป็นความตั้งใจแล้วก็เป็นความดีใจของพวกเราที่ได้ทำงานนี้ถวาย
อืม อืม อืมโอ้โหพูดแล้วปลื้มใจแทนนะคะแล้วก็หายเหนื่อยแทนทุกคนนะคะใน112นาทีเนี่ยคุณผู้ชมทางบ้านเราจะสนุกยังไงบ้างคะ
ก็การ์ตูนเรื่องนี้มันก็จะเหมาะสมกับคนในหลายๆเจนโดยเฉพาะในเจนที่เรียกว่าเคยอ่านฉบับการ์ตูนเคยอะไรมาก็อยากจะเข้าไปติดตามก็อยากไปดูว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของเอฟเฟกต์เรื่องของอะไรเองเนี่ย
ค่ะ อ่า เคยประทับใจ อืม อ่า
ก็เราอาจจะไม่เทียบเท่ากับหนังฮอลลีวูดแต่หนังเราถือเรียกว่า
อืม
smooth
มีรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่เห็นชัดมากใน
เราพยายามดีไซน์ ใช่
อ๋อ
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแม้กระทั่งเมฆคลื่นน้ำเนี่ยมันเป็นเกลียวลายไทยมันเป็นอะไรออกมาเลย
ค่ะ อ่าฮะ อันน่ายังแอบใส่เข้าไปปูทะเลเป็นยังไงหน้าตายังไงต้องไปดูกันใช่ไหมคะให้น้องออมฝากดี
สวย ต้องไปชม ต้องชม
ค่ะ
กว่าในฐานะที่เป็นตัวแทนของนักพากย์
ออมเชื่อว่าในเวอร์ชันนี้ทุกคนจะทำความเข้าใจกับเนื้อเรื่องได้ง่ายขึ้นด้วยเสียงด้วยเอฟเฟกต์หรือด้วยเพลงทุกอย่างออมคิดว่ามันน่าจะสนุกมากแน่นอน
ค่ะดูเสียงซะก่อนงั้นเสียงนี่ก็ชวนเคลิ้มแล้วนะคะนางเอกของเรา
ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยจะมีโอกาสฉายแล้วก็ให้ประชาชนวงกว้างทั้งหมดทั่วประเทศได้ชม
ค่ะ ค่ะ
นะครับโดยที่ถ้าท่านไหนชอบแบบเสียงกระหึ่มความพร้อมเนี่ยเราตัดนะผู้กำกับเนี่ยทั้งหมดตัดออกมาเป็นภาพยนตร์เป็นเวอร์ชันฉายในโรงภาพยนตร์ในวันที่
มาในโรงเลย นี่ ค่ะ ค่ะ
29 และวันที่
ค่ะ
6 นะครับ
อ๋อ
ในโรงในเครือภาพยนตร์โรงภาพยนตร์เมเจอร์นะฮะทั่วประเทศนะครับประมาณ
ค่ะ อืม โอ้
12 โรงภาพยนตร์นะฮะ
ค่ะ
เราจัดที่นั่งชุดแรก 1,516 ที่นั่ง
ยังจองทันไหม
ตอนนี้เกือบเต็มหมดแล้วครับ
โอ
นะแต่ว่ากำลังพิจารณาในการเปิดเพิ่ม
้ค่ะ อาจจะเพิ่ม
แต่ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าจริงๆแล้วการจัดสร้างภาพยนตร์ชุดนี้เนี่ยเพื่อให้เข้าถึงประชาชนนะฮะ
ค่ะ อืม
ในวันที่ 6 7 และ
ค่ะ
8เรา
ธันวาคม
ฉายในทีวีครับ
โอ้โหคุณผู้ชมนี่ดูได้ทุกบ้านเลยนะ
ในทีวีและในดิจิตอลทีวีใช่ครับแต่ว่าการดูเนี่ยจะเวลาไหนเนี่ยแล้วแต่ทางสถานีเนี่ย
ค่ะ
ตามความเหมาะสมของสถานีครับ
อืม
และถ้ายังดูไม่ทันอีกนะครับ
ค่ะ
มีพระราชทานแผ่น DVD ขั้นต่ำอีก 100,000 แผ่น
โอ้โห โอ้โห นี่ถือว่าทำงานครั้งเดียวนะได้ดูทั่วทั้งประเทศแถมเอาไปฝากคนที่อยู่เมืองนอกได้นะทั่วโลกได้เลยนะคะเนี่ยให้เห็นถึงความเพียรในเวอร์ชั่นของพระมหาชนกอันนี้ต้องขอบคุณมากที่มาทำสิ่งดีๆร่วมกันแล้วก็ร่วมกันดูร่วมกันเชิดชูแล้วก็มีความเพียรแล้วก็สติปัญญาไปด้วยกันนะคะขอบพระคุณมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ